สาขา DC ของเรา เราสอนให้ทุกคนรู้จักคิด กล้าแสดงออก และสร้างสรรค์ผลงานที่หลากหลาย โดยได้ใช้อุปกรณ์จริงที่ทันสมัย และการสอนการทำงานอย่างเป็นระบบ ร่วมมือกันเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการจัดแสงสตูดิโอภาพถ่าย การวางแผนความคิด การถ่ายภาพ และการทำเวิร์กช็อปนักแสดงอย่างมืออาชีพ การถ่ายภาพบุคคล รวมไปถึงการถ่ายภาพในเชิงศิลปะ ได้มีความคิดสร้างสรรค์ รวมไปกับงานนั้นๆ ให้ออกมาอย่างมีคุณภาพ รวมถึงเรายังมีการสอนภาษาญี่ปุ่น และภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้น โดยคณะครูและคณาจารย์ ที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญ ไปพร้อมๆกับสื่อการเรียนการสอนที่ครบครัน เพื่อเพิ่มความสามารถในการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนของทั้งสองภาษา เพื่อให้สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต และยังมีทุนการศึกษาที่มอบให้กับนักศึกษาอีกด้วย และเรายังมีการจัดแสดงผลงาน ความสามารถและความภูมิใจของนักศึกษา เพื่อให้เกิดแรงผลักดันในการผลิตงานใหม่ๆอยู่เสมอ หรือจะเป็นการสอนการใช้งานโปรแกรมต่างๆ เช่น โปรแกรมตัดต่อรูปภาพ Photoshop โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ Premiere Pro ไปจนถึงโปรแกรมตัดต่อเสียงอย่าง Audition ที่ปูพื้นฐานตั้งแต่ขั้นเริ่มต้น โปรแกรมสร้างสรรค์สื่อโฆษณาและทำกราฟิก Illustrator ทั้งนี้สถาบันของเราก็มีกิจกรรมมากมาย เช่น TNI Day ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมสนุกแต่งกายเป็นตัวละครที่ชื่นชอบ และในขณะเดียวกัน เราก็มีการแต่งกายในชุดพิธีการในวันพิธีสำคัญต่างๆ เพื่อศึกษาวัฒนธรรมอันโดดเด่นของญี่ปุ่น และเป็นเอกลักษณ์ของสถาบันเราเอง เรานั้นพร้อมต้อนรับทุกๆคนให้มาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานกับเรา ที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลทางสื่อสารมวลชน
แล้วเจอกันครับ